อ่ามาครับคลิปต่อนะครับเมื่อกี้เมมมันเต็มครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งหลาย เราก็จะเทออกนะฮะ จิ้งโก่งจิ้งหรีด นี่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 ตัว โอ้ปีกยังไม่ออกเลยครับปีก
เอาปียัง
นี่อีกหนึ่งตัว
โอ้ย หน่อยอยู่ดิ
เออโดดครับโดดโดด
ตัวจัดมาวันนั้นยังว่า
โอ้ยออก โดดแรงครับโดดแรง นี่ตัวนึงครับ โอ้ โอ้นี่ครับสามครับ ไปห้าได้สามครับ นี่ ถือว่าไม่แห้วนะฮะเพื่อนๆ <laughs>